เมื่อเวลา 14:05 น.ณ ห้องปาริชาติ โรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอริน กรุงเทพมหานคร กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 1 จังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน และแม่ฮ่องสอน ได้จัดการแถลงข่าวกิจกรรมการแข่งขันจักรยานเสือภูเขานานาชาติ Lanna International Mountain Bike 2016 ภายใต้โครงการพัฒนารูปแบบกิจกรรมและผลิตภัณฑ์เพื่อการท่องเที่ยว โดยได้รับเกียรติจากนายณรงค์อ่อนสะอาด ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนายพรหมโชติ ไตรเวช หัวหน้าตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และตัวแทนสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมกันแถลงรายละเอียดกิจกรรม โดยกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการทำการตลาดเชิงรุกเพื่อกระตุ้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งให้มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคต สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจังหวัดลำพูน หรือโทรศัพท์หมายเลข 053 562 630 หรือ Facebook Fanpage Lanna International Mountain Bike
เราได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็เชิญชวนนักกีฬาโดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบในส่วนของจักรยานนะครับ ได้มาสมัครนะครับ แล้วก็มาร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 13 ประเภทนะครับ 13 รุ่นนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเราได้รับการสนับสนุนนะครับจากสมาคม จักรยานแห่งประเทศไทยนะครับ
ร่วมค้นหาความท้าทายบนเส้นทางธรรมชาติ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งและสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทย เชิญร่วมชมและเชียร์การประชันของนักปั่นน่องเหล็กนานาชาติกว่า 12 ประเทศ ในการแข่งขันจักรยานเสือภูเขานานาชาติ Lanna International Mountain Bike 2016 ชิงโล่และเงินรางวัลมากมาย สนามที่ 1 18 มิถุนายน จุดสตาร์ทหน้าอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย อำเภอลี้จังหวัดลำพูน สนามที่ 2 19 มิถุนายน บริเวณอุทยานแห่งชาติแม่ปิง อำเภอลี้จังหวัดลำพูน สนามที่ 3 25 มิถุนายน บริเวณสวนแก้ววนาราม อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ และสนามที่ 4 26 มิถุนายน บริเวณวัดจอมแจ้ง อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมค้นหาความท้าทายบนเส้นทางธรรมชาติ ในการแข่งขันจักรยานเสือภูเขานานาชาติ Lanna International Mountain Bike สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Lanna International Mountain Bike